ครับสำหรับแฟนฟุตบอลโดยเฉพาะสาวกบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์พร้อมกิจกรรมเร้าใจลุ้นรับของรางวัลมากมายครับเพียงค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดเลย
สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาอัปเดตข่าวสารกันนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาข่าวมาฝากกันนะครับวันนี้มีหัวข้อใหญ่ด้วยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของแทเซเกนนะครับว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเข้ารับการผ่าตัดดีหรือเปล่านะหลังจากที่มีอาการบริเวณกล้ามเนื้อขาขวานะครับที่เป็นต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแทเซเกนฝืนลงเล่นทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บมาตลอดตอนนี้เขาก็ต้องชั่งใจว่าจะเข้ารับการผ่าตัดไหมคือถ้าผ่าตัดเนี่ยมันอาจจะต้องพักยาวแต่ว่าอาการเนี่ยมันก็จะหายขาดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันแล้วก็มีเรื่องราวของการพลิกโฉมนะนักเตะของบาร์เซโลนาขุมกำลังของทีมในฤดูกาลหน้าที่เราเนี่ยอาจจะได้เห็นพวกบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งได้โอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นซื้อขายต่างๆด้วยนะก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็ขอแนะนำนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ต่อ สาม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยรวมถึง ไลน์ แอดของผมเองนะครับใครที่อยากเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องของบาร์เซโลนาก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม ไลน์ แอดพิมพ์ตัวแอดนะครับ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ในช่วงต้นรายการก็ได้รวมไปถึงกลุ่ม Exclusive นะที่จะมีการฟันธงสกอร์ให้ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆในกลุ่มนั้นแล้วก็กิจกรรมแจกของต่างๆมากมายนะครับก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยเรื่องราวของเราวันนี้ครับไปเริ่มที่มาร์คอังเดแทเซเกนผู้รักษาประตูมือหนึ่งของบาร์ซ่ากันก่อนนะก็ขอเท้าความไปนิดหนึ่งช่วงประมาณสัก ปลายปีที่แล้วคาบเกี่ยวช่วงเดือนมกราคมต้นเดือนเนี่ยแทเซเกนเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นบริเวณ ขาขวานะครับที่มันส่งผลต่อ การกระโดดส่งผลต่อการเซฟเป็นอุปสรรคตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าแทเซเกนหายไปประมาณเกือบๆสองสัปดาห์แล้วก็เป็นเนโต้ที่ลงเฝ้าเสาแทนนะครับเนโต้ก็จริงๆทำผลงานได้โอเคแหละแต่อย่างที่เราทราบกันว่าแทเซเกนเนี่ยคือโหตัวระดับท็อปของโลกนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูดังนั้นการที่มีแทเซเกนลงเฝ้าเสามันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอุ่นใจมากกว่าซึ่งทีนี้ครับ คาบีมิเกลเป็นผู้สื่อข่าวของเอ่อหลายๆสื่อนะครับเขียนคอลัมน์ให้กับพวกทีวีสามกาตาลุญญาเรดิโอกาแนลปุสนะรวมไปถึงทางอาร์สด้วยวันนี้เขาออกมารายงานบอกว่าไออาการบาดเจ็บที่แทเซเกนเคยรักษาไปตอนนั้นเนี่ยใช้วิธีการปลูกสเต็มเซลล์นะครับใช้วิธีทางการแพทย์ก็คือทำให้ ปลูกสเต็มเซลล์เข้าไปให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำการรักษานะเร่งกระบวนการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บนะบริเวณขาขวาแต่มันยังไม่หายขาดครับอาการดังกล่าวเนี่ยมันยังเหมือนกับมันฝังลึกอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้ออ่อนแอมันก็จะเผยอาการบาดเจ็บออกมานะครับเขาเขียนเอาไว้ในรายงานข่าวตัวนี้เขาบอกว่าตอนนี้ มันเกิดเป็น กระแสสองฝั่งภายในสโมสรบาร์เซโลนาคือทีมแพทย์ของบาร์ซ่าเนี่ย เล็งเห็นแล้วว่าถ้าเกิดอยากจะให้อาการเนี้ยมันหายขาดแทเซเกนต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่ถ้าเกิดว่าแทเซเกนผ่าตัดเนี่ยเขา นะจำเป็นจะต้องพักรักษาฟื้นฟูอาการเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนเป็นอย่างต่ำ สามถึงสี่ เดือนนะครับเพื่อใช้ในการฟื้นฟูร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าตัดอ่ะยังคงลงเล่นไปแบบนี้แล้วใช้วิธีการรักษาทางการแพทย์ตามปกติก็ให้ยาหรือฉีดยาหรือใช้สเต็มเซลล์ในการกระตุ้นกล้ามเนื้อก็ยังสามารถทำได้แต่มันก็มีความเสี่ยงว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บนะมันอาจจะ รุนแรงมากขึ้น ตรงส่วนนี้ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายทั้งทีมแพทย์สโมสรทั้งตัวของแทเซเกนเนี่ยกำลังหารือกันอยู่นะครับว่าจะเอายังไงคือถ้าผ่าตัดเลยเนี่ย สามารถทำได้นะสามารถผ่าได้ทันทีแต่อย่าลืมนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยเหลือภารกิจในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกถ้าเกิดผ่า ใน ยู ซี แอล เนี่ยเราจะไม่มีแทเซเกนต้องใช้เป็นเนโต้ซึ่งผมมองว่ามันมีความเสี่ยงเช่นเดียวกันครับในแหล่งข่าวก็บอกว่าตัวของแทเซเกนเนี่ยยังลังเลไม่อยากจะผ่าในช่วงเวลานี้เพราะว่าเขาเนี่ยอยากช่วยทีมในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกให้มันเสร็จสิ้นภารกิจก่อน คือเดิมทีเนี่ยมันมีแผนการวางเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดเข้ามาในช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงเวลาของการปิดฤดูกาลพอปิดฤดูกาลเนี่ยแทเซเกนก็สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้โดยที่ไม่ต้องวิตกกังวลเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันสิ้นสุดไปแล้วแต่พอมันมีโควิดเข้ามาระยะเวลาในการปิดซีซั่นมันสั้นลงไปอีกนะครับมันก็เลยกระทบกับแผนการรักษา เดิมที่วางเอาไว้ ตอนนี้ต้องตัดสินใจนะขึ้นอยู่กับตัวแทเซเก้นแต่ทีมแพทย์ของบาร์ซ่าเนี่ยอยากให้ผ่าตัดนะครับแต่ตัวแทเซเก้นบอกว่าเดี๋ยวขอให้จบภารกิจใน ยู ซี แอล ก่อนนะบริเวณที่แทเซเก้นบาดเจ็บเนี่ยมีชื่อว่า patellar tendon นะครับก็คือเอ่อบริเวณเส้นเอ็นที่ยึดระหว่างหัวเข่ากับต้นขาซึ่งตรงส่วนนี้มีผลต่อการกระโดดนะครับเขาบอกว่าไอ้กล้ามเนื้อไอ้เส้นเนี้ยครับ ที่เห็นเส้นเส้นยึดยึดต่อบริเวณข้อเข่ากับต้นขาเนี่ยมันเป็นเส้นเอ็นที่ส่งผลต่อการกระโดด โดยตรง นะคือ มันไม่ถึงกับฉีกขาดนะครับของแทเซเก้นเนี่ยมันไม่ถึงขนาดที่ว่าฉีกขาดใช้งานไม่ได้แต่มันเหมือนกับมีรอยฟกช้ำหรืออาการอะไรบางอย่างที่มันทำให้ไม่สามารถใช้งานได้แบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแหล่งข่าวบอกว่าทุกๆครั้งที่แทเซเก้นกระโดดเนี่ยจะรู้สึกเจ็บแป๊บๆขึ้นมาบริเวณหัวเข่าแต่ว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่แบบหูยไม่ไหวคือมันเป็นอาการบาดเจ็บพอแป๊บขึ้นมาแล้วแบบรำคาญนะใครที่แบบเคยเป็นบ้างเวลาแขนแบบปี๊ดขึ้นมาเจ็บนิดนึงนะมันไม่ถึงขนาดที่ว่าเราทนไม่ได้แต่มันรำคาญแล้วแทเซเก้นเนี่ยเขาบอกเป็นแบบนั้นมาทุกครั้งทุกครั้งที่เวลากระโดด จะมีอาการเจ็บแป๊บๆขึ้นมานะบริเวณหัวเข่าเชื่อมต่อไปตรงต้นขา อันนี้คือบริเวณที่จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับเพื่อเชื่อมเส้นเอ็นให้มันกลับมาปกติ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าแทเซเก้นจะตัดสินยังไงแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยนักเตะน่าจะเลือก ผ่าหลังเส้นเสร็จสิ้นภารกิจใน ยู ซี แอล นะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าเอ่อ ยู ซี แอล เนี่ยจบประมาณกลางเดือนสิงหาคมแล้วแทเซเก้นผ่าตัดนะครับก็นั่นหมายความว่าแทเซเก้นจะหายไปอาตีอย่างน้อยที่สุดคือสามเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาก็จะกลับมาในช่วงประมาณเดือนธันวาคมแล้วฤดูกาลเนี่ยจะกลับมาเปิดกันในช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับหมายความว่าแทเซเก้นเนี่ยก็จะหายไปประมาณสองเดือน ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงสนาม นะครับก็โอ้โห คือเราก็เข้าใจในมุมมองนักเตะนะว่าว่าเขาก็ อยากจะ ลงช่วยก่อนแต่เราเคยเห็นเคสของอุมติตี้มาแล้วไงจนถึงตอนนี้อุมติตี้ยังไม่ผ่าตัดหัวเข่าเลยแล้วมันก็เป็นอาการเรื้อรังสืบเนื่องมาอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าตัวก็ไม่สามารถลงเล่นด้วยสภาพร่างกายฟิตสมบูรณ์ได้นะครับก็เอาใจช่วยอย่าให้เจ็บหนัก นะคือมันยังโชคดีที่มันไม่ใช่แบบเส้นเอ็นฉีกขาด นะครับเอาใจช่วยนะถ้าขาดแทเซเก้นไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบาร์ซ่าจะเป็นยังไงนี่คือเดอะแบกในแนวรับอย่างแท้จริง นะครับ จากแทร์-สเตเก้นครับมาดูอัปเดตชาบีเอร์นันเดสเมื่อวานนี้ชาบีก็แถลงการเองผ่านใน Instagram นะครับว่าเขาเนี่ย มีผลตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นบวกหรือว่าก็คือติดเชื้อนั่นเองนะครับเอ่ออัลซาร์ดเนี่ยจะกลับมาเตะกันในวันนี้นะจริงๆอัลซาร์ดมีโปรแกรมด้วยแต่ว่าชาบีเนี่ยจำเป็นต้องเข้ารับการกักตัวเพื่อรักษาอาการป่วยโควิดนะครับ ก็วันนี้มีข้อมูลจากผู้สื่อข่าวอัชราฟเบนอัลยาดนะครับเป็นผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าว บี อิน Sport นะเป็นชาวกาตาร์นี่แหละก็เขาบอกว่าเขาสอบถามไปหาชาบีเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าตอนนี้สภาพร่างกายของของชาบีเป็นปกติดีนะครับแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีความเสี่ยงนะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้โหจะจะมีอะไรน่ากลัวเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะครับสภาพร่างกายยังปกติโอเคดีสมบูรณ์แล้วจริงๆเนี่ยชาบีอาจจะแขวนสตั๊ดไปแล้วแต่มันเพิ่งแต่เขาเพิ่งแขวนสตั๊ดไปแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับสภาพร่างกายเขายังคงเป็นเหมือนกับนักกีฬาอยู่นะแล้วเวลาฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็ยังคงลงไปซ้อมกับลูกทีมนะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงของร่างกายอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องวิตกกังวลนะครับก็ขอให้หายไวๆนะสำหรับชาบีนะครับแฟนๆบาร์ซ่ารอให้คุณเนี่ยมาคุมทีมอยู่นะสู้ๆนะครับก็เชื่อว่าไม่นานน่าจะหายดี นะเรื่องต่อมาครับมุนโดเดปอร์ติโบเนี่ยไปได้บทสัมภาษณ์เกี่ยวกับโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับไปขอ ท่านประธานเนี่ยสัมภาษณ์แบบ exclusive เลยสัมภาษณ์พิเศษนะโดยบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มเนี่ยมุนโดเขาจะเผยแพร่ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเขาเขียนมาให้ว่าหัวข้อหลักๆที่จะคุยกับบาโตเมลเนี่ยมีประมาณแปดเรื่อง นะซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับ ยู เอฟ่า Champions League นะครับอนาคตของเซเตียนแล้วก็ชาบีเอร์นันเดสอนาคตของเมสซี่ดีลของเนย์มาร์กับเลาตาโร่ มาร์ติเนสนะเรื่องราวความคิดเห็นเกี่ยวกับ วี เอ อาร์ นะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิดที่บาร์ซ่าได้รับ นะแล้วก็เรื่องราวของเอ่อปัญหาเกี่ยวกับคาเบียเตบาสนะครับ ประธานฝ่ายจัดการแข่งขันลาลีกาสเปนที่เหมือนกับมีแว่วๆว่าอาจจะ ลาออกจากตำแหน่งว่ามันเกิด อะไรขึ้นแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็แผนการนะในการต่อเติมสนามคัมป์นูของบาร์เซโลนาซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับพรุ่งนี้เราก็จะได้ทราบจากปากของ บาโตเมลเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าไป แปด เรื่องนะซึ่งมันเป็นประเด็นใหญ่นะครับแล้วเออเหมือนกับมุนโดเขา spoil มาว่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเป็นการยืนยันจากบาโตเมลเองนะครับว่าในฤดูกาลหน้าครับริกกี้ปุชอันซูฟาติแล้วก็โรนัลอาราโคทั้งสามคนเนี่ยจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ จะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับสามคนนี้ นะริกกี้ปุชฟาติแล้วก็โรนัลอาราโคนั่นหมายความว่าเราจะมีขุมกำลังในแผงมิดฟิลด์ เพิ่มหนึ่งคน แนวรุกเพิ่มหนึ่งคนแล้วก็กองหลังเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเราก็ไม่ต้องมาวิตกกังวลแล้วว่าเฮ้ยริกกี้ปุชจะลงได้กี่นัดวะมีข้อกำหนด ฟาติจะลงได้กี่นัดลงครบสิบเกมหรือยังไม่ต้องกังวลแล้วนะครับทั้งสองคนจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ได้รับมอบ เบอร์เสื้อ นะเพื่อลงเล่นให้กับ ต้นสังกัดอย่างเป็นทางการอันนี้ก็คือการ spoil จากมุนโดนะครับจริงๆมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้ผมก็จะเอามานำเสนอให้ นะครับว่าว่ามีเรื่องอะไรประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ ก็ทางสปอร์ตเนี่ยเขาก็รายงานเอาไว้นะว่าเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเนี่ยบาร์ซ่าจะมีการ renovate ขุมกำลังใหม่นะเพื่อให้โอกาสบรรดาผู้เล่นเยาวชนเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วเขาก็ทำภาพมาเนี่ยครับ หลายคนที่ล้อบอกว่าเฮ้ยบาร์ซ่าทีมคนแก่หรือเปล่าก็ลองมาดูภาพนี้นะครับมันก็เป็นการออกมาตอกย้ำว่าจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นมันก็ต้องมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดนะอันนี้เราใช้คำว่า New Barcelona ได้อย่างเต็มปากเพราะว่านักเตะดาวรุ่งหลายๆคนเนี่ยบาร์ซ่าก็เตรียมการผลักดันนะให้โอกาสนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่พวกบรรดา senior จะโรยลาไปไม่ว่าจะเป็นทั้งเมสซี่ซัวเรสปิเก้ นะจอร์ดี้อัลบาพวกบรรดานักเตะที่โอ้โหลงเล่นให้กับบาร์ซ่ามาอย่างยาวนานนะพอถึงเวลาเนี่ยมันก็ต้อง fade ตัวเองลงมานะครับมีใครบ้างเดมเบเล่นะลองเล่เปรี่ซื้อมาจากลาสปอลมาร์นะครับกาเลสอาเรนยาสโมสรแจ้งแล้วว่าเดี๋ยวอยู่กับทีมชุดใหญ่ซีซั่นหน้านะครับมีอเล็กซ์โกยาโด นะแล้วก็เอริกกาเซียนะสปอร์ตตัดต่อภาพมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็กำลังพยายามนะเกลี้ยกล่อมพยายามเจรจากับแมนซิตี้อยู่นะครับว่าจะอยากจะได้มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าริกกี้ปูชโรนัลอาราโคแล้วก็อันซูฟาตินะครับอย่างที่บอกไป นะบาโตเมลยืนยันว่าผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ นะครับฟรานซิสโกตินเซาเมื่อวานนี้นักเตะบอกลาต้นสังกัดอย่างบราก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าลงสนามเป็นเกมนัดสุดท้ายให้กับบราก้าในลีกโปรตุเกสแล้วก็ จะพักประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ต้นเดือนสิงหาคมเนี่ย ตินเซาก็จะเดินทางมาบาร์เซโลนาเพื่อทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และก็อีกคนหนึ่งก็คือแฟรงกี้เดยอง นะครับอันนี้คือขุมกำลังของบาร์เซโลนา สายเลือดใหม่ที่กำลังจะก้าวขึ้นมานะผลักดันสโมสรไปในทิศทางที่ถูกต้องต่อไป นะครับเราก็ไม่ใช่ทีมที่มีแต่ผู้เล่นอายุเยอะอย่างเดียวนะผู้เล่นอายุน้อยๆวัยกำลังพีคเนี่ยเราก็พยายามปั้นอยู่ใจเย็นๆนะครับสำหรับแฟนบาร์ซ่า นะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับ การเปลี่ยนถ่ายสายเลือด นะครับ เรื่องราวต่อมาครับมาดู ลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยเมื่อวานนี้ผมนำเสนอไปแล้วนะโหมีรายงานข่าวแบบเป็นตุเป็นตะเลยบอกว่าพ่อเมสซี่ไปซื้อบ้านที่อิตาลีนะเพื่อปูทางให้สำหรับอนาคตเมสซี่จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน <laughs> นะครับเป็นตุเป็นตะก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานเนี่ยลองไปย้อนดูกันได้วันนี้มีการให้สัมภาษณ์จากทางอันโตนิโอคอนเต้ครับเฮดโค้ชของอินเตอร์มิลานนะเขาก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับคอนเต้บอกว่า คือมันมีข่าวลือนะเกี่ยวกับเมสซี่เนี่ยว่าจะย้ายมาอินเตอร์แน่นอนนะ absolutely fake นะครับมันเป็นข่าวปลอมแน่นอนไม่เป็นความจริงเลยอย่าไปเชื่อพวกบรรดาข่าวปลอมพวกนั้นเมสซี่เนี่ยจะไม่ย้ายมาอยู่กับอินเตอร์แน่นอนไม่แม้กระทั่งในเกมฟุตบอลแฟนตาซีมันก็จะไม่เกิดขึ้น <laughs> นะครับมันบอกว่าเป็นเพียงแค่จินตนาการมันไม่เป็นจริงแน่นอนทุกข่าวที่เกี่ยวกับเมสซี่แล้วก็อินเตอร์เนี่ย นะคือข่าวปลอม นะครับเช่นเดียวกันครับทาง ซี อี โอ ของอินเตอร์ นะจูเซปเป้ มาบรอตต้าครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถามบอกว่า เมสซี่กับอินเตอร์เหรอโอ้ยมัน มันเป็นแฟนตาซีฟุตบอลน่ะมันเป็นอะไรที่เพ้อฝันมากๆไม่เป็นความจริงหรอกเมสซี่เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายของเราแล้วผมคิดว่า นะเมสซี่เนี่ยความต้องการของเขาเนี่ยเขาก็น่าจะอยากอยู่กับบาร์เซโลนาไปตลอดทั้งอาชีพนั่นแหละไม่เป็นความจริงเลยก็ไม่รู้ว่าใครมันสรรหาลือนะครับ <laughs> นะก็โอเคเป็นอันยุตินะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเมสซี่ก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับอินเตอร์อีกต่อไป นะ มาดูที่อุมติตี้ครับวันนี้มุนโดเดปอร์ติโบบอกว่าอาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมรวมไปถึงเอเวอร์ตันครับสามทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้ความสนใจนะกำลังติดต่อกับบาร์ซ่าเพื่อหวังจะดึงอุมติตี้ไปร่วมทีมอยู่ นะครับก็ ประกอบกับสิ่งที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือบาร์ซ่าเนี่ยแจ้งกับอุมติตี้ไปแล้วว่านักเตะเนี่ยให้พิจารณารับข้อเสนอย้ายทีมได้เลยด้วยอาการบาดเจ็บปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายต่างๆบาร์ซ่าก็อยากจะได้เงินที่ปล่อยอุมติตี้เนี่ยเพื่อเอาไปซื้อนักเตะซื้อกองหลังคนอื่นเข้ามาทดแทนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มีอยู่สามทีมอาร์เซนอลเวสต์แฮมเอเวอร์ตันนะส่วนทีมที่ดูมีภาษีดีสุดเนี่ยคืออาร์เซนอลนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลจะยอมจ่ายค่าตัวตามที่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้หรือเปล่าจริงๆก็ตั้งเอาไว้ไม่แพงนะครับ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรกับนักเตะระดับ อุมติตี้ถ้าเกิดว่าหายเจ็บเนี่ยเท่ากับว่าโหคุณได้ เซนเตอร์แบ็กระดับแชมป์โลกคนหนึ่งไปร่วมทีมเลยนะ ก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อว่าทีมไหนสุดท้ายจะได้ อุมติตี้ไปร่วมทีมนะครับ ปิดท้ายครับที่เสื้อเหย้าของบาร์ซ่าสีดำตัวนี้ครับ นะก็สื่อรายงานนะครับมุนโดบอกว่าจะวางขายอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้าโอ้โห สวยนะผมชอบมากเลยอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่สีเหลืองนะครับไอ้ที่เป็นตัวสกรีนเนี่ยเป็นสีทองนะ โลโก้ก็เป็นสีทอง นะ เนี่ยครับสปอนเซอร์ก็เป็นสีทอง ดำขลิบทองสวยนะสวยตัวนี้สวยเลยแหละ นะครับก็ควรค่าแต่แก่การ สะสมจะวางขายอย่างเป็นทางการใน store ของบาร์ซ่าสัปดาห์หน้า นะส่วนจะเข้าไทยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอติดตามน่าจะประมาณเดือนสิงหาคมไม่เกินนี้หรอกครับใครที่อยากจะซื้อเก็บเอาไว้เนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันให้ดีนะส่วนเพจผมเนี่ย คิดว่าน่าจะมีแจก <laughs> น่าจะมีสปอนเซอร์ใจดีเขาเข้ามาสนับสนุนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกิจกรรมหน้าเพจเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันในวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็รวมไปถึงคลิปข่าวเก่าๆนะครับเรื่องราวของกรีซมันน์เรื่องราวของเมสซี่ย้อนกลับไปดูกันได้นะข่าวที่อัปเดตในทุกวันเนี่ยมันสามารถดูย้อนหลังได้ไม่มีเน่าไม่มีเสียนะครับก็ฝากด้วยนะยังไงก็ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ